สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตัดผมให้น้องสาวนะคะ เพราะว่าครูหนีบมานะคะ เราก็ต้องตัดสั้นนะคะ เป็นทรงนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนิชาสตอรี่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผมกันนะคะ ทรงนักเรียนนะคะ ติ่งหูนะคะ วันนี้ว่า จะสวยหรือเปล่าออกมาเป็นไงนะคะ ไม่ต้องพึ่งร้านนะคะ เพราะว่าเราตัดได้เองเลยนะคะ
ยาวสั้นหลาย พี่นัทยาวสั้นหลาย
น้องบอกว่าอย่าเอาสั้นมาก
มันพอดีแล้ว
ไม่ต้องเรียนตัดผมเราก็ตัดได้เลยนะคะ
อย่าใส่ร้าย
ไม่เปลืองงบนะคะ เราตัดได้เลยนะคะ ติ่งหู นี่ ทุกคน
อุ้ย
มันเลยติ่งหูน้องค่ะ
อุ้ยพี่ตัดผมให้ยัง
มันเลยติ่งหูนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แค่ตรงนี้พอ เราจะทำแบบ smooth smooth นะคะ
นี่ อันนี้อ่ะขึ้นได้ถึงติ่งหูได้แต่อันเนี้ยก็ไม่ต้องสั้นมาก เอาแบบพอดี นี่ เราจะสั้นแค่นี้นะคะ จะกระทรงอะไรอ่ะ โอ้ยต้องตามใจช่างนะคะ นี่ถ่ายตรงนี้ดิ ถ่ายตรงนี้ใกล้ๆดิ ตัดกันเองง่ายๆ โอเค
เมื่อน้อง
มันใส่ ยังว่าให้กูตัดที่แรกให้กูตัด
เมื่อน้องไม่โอเคนะคะ นี่นะคะไม่โอเค ไหนอะมันไม่ได้สั้นขนาดนั้นทุกคน มันก็โอเคอยู่ เงยหน้าขึ้นดิ
นี่
นี่ มันก็ได้สั่นนะ
เบิ่งกูตัดบ่ได้ไม่ขึ้น
ข้างหลังเดี๋ยวมันก็สั่นเอง
อุ้ยว่างั้นเหี้ยเลยพี่นัท พี่นัทมันทองไหนเลย
บอฮองน้องดิน
หาจังไหน
แม่ อีนินห้องไห้
เขาบอกให้เขาตัดไหน
มันไม่ได้สั้นขนาดนั้นตรงติ่งหูอ่ะ ไม่ก็ไม่เอาตรงนี้อีกแล้ว เออเดี๋ยวมันก็ยาวเป็นนะนิน
เบิ่งอันนี้เดี๋ยวหายไป
เงยหน้าขึ้น
สไลด์ไปข้างหลังแบบกู
นิน
เบิ่ง ไว้นัดนะ
นินนะ
ล่าสุดมันร้องไห้จริง ๆ นะคะ อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะคะ เนื่องจากพี่ตัดถึงติ่งหูนิดเดียวเอง มันไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะคะทุกคน
ฉันโทษ
ไม่ก็ติ่งหูพอดีนะคะ เราก็จะไม่ได้ตัดให้มันสั้นขนาดนั้นน่ะ นินเงยหน้าคืนน่ะ
เงยนะ
รีวิวตัดผมเป็นเหตุ รีวิวตัดผมทรงนักเรียนเป็นเหตุ
เบิ่งสีเฮ็ดให้มันสไลด์แบบกู
เอาหนามันเกิน
โอ้ย เบิ่ง
แต่บอเอามองนั้นแล้วเอามองอื่น
เออต้องสไลด์ไปข้างหลังหายเบิ่ง อุ้ยหน้าสั่นหลังยาวไง โอ้ย
มึงจะก้มลงแบบนี้ตลอดว่าได้นะ
เบิ่ง
อย่าห้องมันยาวเป็น เดี๋ยวไปพาไปต่อผมโอเคบ่ กูพาไปต่อผม เออ พี่นัทพาไปต่อผมเลย มื้อหนาคืนจะมาห้องให้เนี่ยนี่เอาลงคลิปเลย มีจินดาวดีสตอรี่ค่ะ ตอนนี้ บทดราม่า
อิ้วแหว
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น มึงบอกเงยเขาจะตัดจากไหน น้องนิน
เออ
เงยหน้าขึ้นมึง
ถึงบทห้องฉันก็ห้อง ถึงบทไรฉันก็ไร มีน้ำตาล่าสุด อ่ะช่างมิวบาร์เบอร์ค่ะ พอแล้วเด้อข้างหลังนะ